ไปดูฮะพี่สาวผมนะฮะ สูงเอาเรื่องอยู่นะครับ
สูง
ประมาณ
ต้องขึ้นดีๆเลยค่ะ
6-7 เมตรได้นะฮะ จากพื้นนะครับผม
เพิ่งเสียงดังเด้อ
นะครับเทือกเขาตะนาวศรีแบบนี้ผมรู้สึกว่า สุดๆสุดๆต้องขอบคุณพี่น้ำมากๆนะฮะวันนี้
สุดๆใช่ไหม
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทุกคนตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วเนาะนี่มืดสนิทแล้วส่วนน้องบัตรของเราก็ยังคงกินอยู่นะ
ชิวๆชิวๆ
อร่อยใช่ไหมค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะวันนี้น้ำมีน้องใหม่มาด้วยนะคะทุกคน นี่เลยน้องบัตรเนาะ
<laughs> เย้สวัสดีครับ
วันนี้พาน้องมาทรมาน1 วันนะ
ยินดีมาก
เพราะว่า <laughs> วันนี้เราจะขึ้นเขาอย่างเดียวเลยนะบัตรอาจจะเหนื่อยหน่อย
ได้เลยครับ
พร้อมลุยยัง
พร้อมเลยครับผม
อ่ะโอเคไปทุกคน เมื่อกี้น้ำลืมบอกเนาะว่าวันนี้น้ำจะพาน้องไปไหนเนาะน้ำจะพาน้องไป นอนบ้านต้นไม้น้องแทนนะคะ ก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะระหว่างเดิน เพราะว่ามันขึ้นเขาอย่างเดียวเลย โอ้ยพูดไปด้วยเหนื่อยนะคะ เริ่มเหนื่อยยังบาท
ยังครับตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่มากเลยครับอยากสัมผัส <laughs> บรรยากาศครับผม
อ๋อยังตื่น โอเค โอเคไป ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะเหนื่อยมากขอพักแป๊บหนึ่ง อ๋อเหนื่อย แล้วก็ร้อนด้วยนะไม่มีแดดนะแต่ว่าร้อน ร้อนอบอ้าวทุกคน มันร้อนอบอ้าวนะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
แต่ถ้าร้อนอบๆครับ
ถ้าลองอบก็กบแล้วแหละ เหนื่อยนะ
ได้ ขยายปอดอะครับพี่น้ำ
จริงไหม โอเค ถ้าทุกคนอยากจะรู้จักน้องบาทมากขึ้นเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะเป็นสตอรี่นะทุกคน แต่ตอนนี้เราต้องเดิน ไปให้ถึงบ้านต้นไม้ก่อนเนาะ วันนี้เราจะมาแบบชิวๆนะคะทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหมน้ำเดินตัวเอียงนะเพราะว่ามัน ทางมันขึ้นอย่างเงี้ยชันอย่างเงี้ย เหนื่อย ดูคนข้างหลังค่ะ
ยังไหวสบายมาก
ไปต่อดีกว่าค่ะทุกคน บาดมาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่ถึงแล้วนะทุกคนถึงแล้วโหร้อนมากเลยทุกคน น้ำบอกเลยว่าร้อนมาก บาดจะปีนถึงไหมเนี่ย
โอ้สบายมากพี่น้ำโอ้โห
มั่นใจนะ
ถ้าพี่น้ำขึ้นได้น้องก็ขึ้นได้อะ
สูงนะ โอเค ได้ก็ได้ ทุกคนถึงแล้ว
การลื่นใช่ไหม
ใช่
ไปดูฮะพี่สาวผมนะฮะ สูงเอาเรื่องอยู่นะครับ
สูงสูงสูง
ประมาณ
ต้องขึ้นดีๆเลยค่ะ
6-7 เมตรได้นะฮะ จากพื้นนะครับผม ต้องบอกว่าพี่สาวผมแกร่งมากนะ ถึงแล้ว ข้างบนนี้จะคล้ายๆแบบ แคร่นั่งร้านประมาณนี้ นะครับแต่เราไม่ได้ใช้เพื่อเป็นการล่าสัตว์นะฮะแต่เราขึ้นมา ชมวิว นะครับ บรรยากาศธรรมชาติฮะ
นี่พี่หย่อนสายลงแล้วเนอะ
ครับ นี่ฮะเราจะใช้เครื่องทุ่นแรงโดยการเอาเชือกนะฮะหย่อนลงมาแล้วก็เอาเสบียงของเราขึ้นไปนะฮะ
โอเคแบบ
สำหรับค่ำคืนนี้เราจะมาพักกันตรงนี้เลย
มัดกระเป๋าได้เลยแบบ ปิดก็ตรงนั้นแหละแบบ ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำก็จะให้น้องมัดเป้น้ำก่อนขึ้นมาก่อนเนาะ แต่ก็จะหนักหน่อยนะเป้น้ำอะ หนักไหม
โอ้โหหนัก
<laughs> พี่แบกของเยอะเวลาพี่มา ตัวถึงได้ผอมไหม <laughs> แค่ขึ้นเขาก็เหนื่อยแล้วอะ
ไหวนะพี่นะ
ไหวไหวไหว ไหวจ้า เขาเรียกพี่ว่าหญิงแกร่งนะ <laughs> นี่น้องของเราก็ขึ้นมาละ เก่งเหมือนกันนะเนี่ย กลัวไหม
กลัวก็กลัวนะครับแต่ว่าสั่นมากกว่า
ครั้งแรกอย่างนี้แหละครั้งแรก จับดีๆจับดีๆจับดีๆ
ได้เลยครับ ว้าว โอเค
น้องของเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรครั้งแรกก็ถือว่าเก่งละ นั่งพักก่อน
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับพี่นะ
นั่งพักก่อนนั่งพัก
ที่ได้มาแบบชิวๆแบบเนี้ยครับ
อ่าฮะ
สนุกครับผมมันด้วย
สนุกนะโอเค
ครับ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราสองคนก็อยู่บน แค่บ้านต้นไม้แล้วนะ เป็นไงความรู้สึก
โอ้โห คุ้มฮะวิวดีมากๆเนี่ยเห็นเทือกเขาตะนาวศรี
ใช่เห็นหมดเลย
รอบๆนะครับ
โอเค
ครับ
ถ้าทุกคนอยากมาสัมผัสมาได้นะอยู่ที่ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะ มาลำบากด้วยกันได้นะทุกคนนะ ก็ถือว่าเนาะประสบการณ์
ได้สัมผัสมิติใหม่ในการท่องเที่ยว อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวน้ำกับน้องขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะทุกคนเนาะแล้วเราค่อยมา นั่งคุยเล่นกันนะคะทุกคนเราจะมาเล่าสตอรี่ของเราสองคนเนาะว่าเรารู้จักกันได้ยังไงนะคะ จะน่าฟังขนาดไหนเดี๋ยวเราค่อยมาฟังกันเนาะ
วิมีกล้วยไม้ด้วยพี่น้ำกล้วยไม้
ใช่สวย ดอกมันไอ้นี้ไปหมดยังมีดอกอีกปะ
มีนั่นน่ะสีม่วงนั่นน่ะพี่น้ำอ๋อหนวดฤาษี
ทีแรกมีตรงนี้ด้วยดอกมันสวยแต่ว่าหายไปหมดละ ปกติแล้วลมจะแรงนะวันนี้ทำไมลมนิ่งๆแต่ก็เริ่มเย็น
เริ่มคลายความร้อนได้แล้วครับ
แต่ว่าเมื่อกี้นี่ ร้อนสุดๆตอนขึ้นเขามา ถ้าไฟไม่ไหม้มันจะสวยกว่านี้ อันนี้มันโดนไฟไหม้ด้วยไง
อืม
มีสัตว์ด้วยนะกลางคืน
ครับ มีใช่ไหม
มี
เช่น
เก้ง
อ๋อ
กวางกระรอก
ครับ แต่พวกเลี้ยงผานี่
หมานาย
จะเลี้ยงผาเนี่ยยังมันชอบอยู่แบบหน้าผา
ใช่ใช่เนี่ยมันมี
แต่ถามว่าเป็นทางผ่านแต่มันไม่อยู่หรอกถ้าเป็นแบบพวกหินอะไรเงี้ยนะมันจะอยู่
นี่ นี่แหละมันเป็นเนิน
ใช่
เป็นหิน
มีกล้วยไม้ด้วยไม่น่าเชื่อเลย แรงขนาดนี้ยังมี
เนี่ยเต้ห้างอ่ะน่าจะประมาณ ขึ้นไปต้นไม้ต้นเนี้ยเนี่ยสูงประมาณนั้น ค่ะทุกคนตอนนี้น้องของเราก็เซลฟี่ใหญ่เลยเนาะ เก็บเกี่ยวบรรยากาศไว้เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวน้ำกับน้องก็จะกินข้าวแล้วนะน้ำก็ ไม่ได้มาทำอะไรเลยเนาะวันนี้เราเอามาจากบ้านทุกอย่างเลยทุกคนเนาะเรากินกันง่ายๆเลยวันนี้
เป็นอาหารสำเร็จรูปนะ
ใช่อาหารสำเร็จรูปนะคะทุกคนวันนี้เราจะกินกันง่ายๆเลยเนาะเวลาระหว่างที่เรากินข้าวนะเราก็ จะพูดคุยกับ พี่ๆเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาทุกคนเลยเนาะ มาเดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่าค่ะ มาค่ะทุกคนตอนนี้ได้เวลา กินข้าวแล้วเนาะ วันนี้เรากินกันแบบ
ชิล
ชิวๆเลยนะ
<laughs>
<laughs> ชิวๆเลยนะเอาไหนบัตรลองเล่าดิว่ามารู้จักกับพี่ได้ยังไง
ครับก็ ก่อนอื่นก็นะฮะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะก็ ชวนทานข้าวมื้อค่ำด้วยกัน นะครับวันนี้ต้องบอกว่า ดีใจแล้วก็ตื้นตันใจแล้วก็ รู้สึกมีความสุขนะฮะที่ได้มาชิลๆนะครับใน รอบหลายปีเนาะพี่น้ำเนาะ
ใช่ กี่ปีแล้วเราไม่ได้เจอกัน
โอ้โหเอาแบบว่ามาคุยกันอย่างเงี้ยนะพี่น้ำนะ
นานเลยนะ <laughs>
10 กว่าปีได้
ตั้งแต่พี่จบม.6
ใช่ครับ
อ่าฮะ
10 กว่าปีได้ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มา เดินนะครับ ชิวๆกับพี่สาวนะฮะต้องบอกว่ามาเดิน ชมนะฮะทิวทัศน์ธรรมชาตินะครับแล้วก็เป็นช่วงโอกาสที่ผมปิดเทอมด้วย
อือฮะ อืม
นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยฮะผมบัตรคอน
ใช่เป็นครูบาทนะครูบาท
ครูบัตรคอนแชร์โต้นะครับผมก็ ชอบทางด้านดนตรีนะฮะแต่วันนี้มาสัมผัสธรรมชาติกับพี่สาวนะครับก็เลย เป็นโอกาสที่มานั่งคุยกันเรื่องความหลัง
อือฮึ
<laughs> นะครับเมื่อก่อนเนี่ย
คือ เมื่อก่อนนี้เราอยู่หอเนาะ
ใช่ใช่
นอนด้วยกันเลย
โอ้โห
กินด้วยกันเลยทุกคน
กินด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมโรงเรียนด้วยกันคือแบบ เหมือนกับแบบว่าพี่น้องที่คลานตามกันมาเลยเนาะคือสนิทกันมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ ช่วงนั้นอยู่หอน่าจะช่วงประมาณ
แล้วช่วงนั้นนะบัตรเป็นเด็กผู้ชายคนเดียว <laughs> และตัวเล็กตัวเล็กนะทุกคนตัวเล็กนิดเดียว
<laughs> ทุกคนที่จะเอ็นดูเรามากเอ็นดูผมมากนะ
แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยนะมีอยู่3 คนนะที่นอน
ครับ ครับ
บัตรก็จะนอนตรงกลางเลยตัวเล็กตัวน้อยหนึ่ง
ครับ คนอื่นใช้ไม่ได้ผมใช้ได้คนเดียว <laughs>
<laughs>
ได้อภิสิทธิ์ คือเราเป็นเด็กว่างั้นนะ
ใช่ใช่
พี่ๆเขาก็เอ็นดูผมแหละนะครับแล้วก็รักผมนะครับช่วยเหลือนู่นนี่นั่นคอยแนะนำก็ได้อยู่ด้วยกันมันก็เลยเกิดความผูกพันกันนะพี่น้อง
ตอนนั้นรู้สึกมีความสุขนะ
โอ้โหแบบ
เนาะรู้สึกมีความสุขใช่
ใสๆ puppy love นะฮะนะครับแล้วก็ เป็นกัลยาณมิตรแล้วก็เหมือนกับแบบเราเนี่ย พี่ๆเขาทำกิจกรรมอะไรเราก็ไปทำด้วยเช่นอะไรอะที่โรงเรียนเขาจะมีแบบโครงการเก็บขวดน้ำอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมพี่น้
คือพวกนั้นเนี่ยใช้ชีวิตแบบว่าประหยัดมากเลยทุกคน
ำครับ ครับ
เย็นลงมาอย่างเงี้ยเลิกเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น้ำแล้วน้องๆอ่ะน้องบาทเนี่ยแหละเราก็จะไปเก็บ
ก็จะไปกัน
ใช่ไปเก็บขวดน้ำไปเอาพูดง่ายๆเก็บขยะทุกคนแล้วเอาไปขาย
ครับ <laughs> ครับ ครับ ครับเป็น
เป็นใช่อ่าฮะ
โครงการธนาคารขยะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
แล้วเราเอามาซื้อกับข้าว
ใช่ใช่ครับใช่
กับข้าวเราก็ทำกินกันเอง <laughs> ไม่มีใครทำให้นะเราทำกันเอง
ใช่ครับ ใช่ ครับ ก็เลยเนี่ยแหละครับเป็น ช่วงเวลาดีๆที่ได้รู้จักกันแล้วก็
อือฮึ
มันไม่ใช่อยู่กันแป๊บเดียวอะพี่น้ำหลายปี
ใช่อยู่กันหลายปี
สอง 2-3 ปีแล้วในช่วง2-3 ปีเนี่ยเรามันคล้ายๆเราไปอยู่หอนะครับอยู่หอซึ่ง ผมเองเนี่ยก็มีความขัดข้องเรื่องการเดินทางผมก็เลยจำเป็นจะต้องมาอยู่หอซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีหอหญิงหอชายที่แยกกันนะครับไม่ได้อยู่
อือฮึ แต่ว่าบัตรอะเด็กไงแล้วอยู่คนเดียวไม่ได้
ครับ อา ใช่ใช่ครับ ก็เลย มา ได้ก็เรียกว่าพี่ๆดูแล
อือฮึ
พี่ๆดูแลเรา ก็เลย ช่วยกันแต่สิ่งที่ผมประทับใจคือช่วงเย็นเนี่ยเราจะได้กินข้าวด้วยกันนะ
ด้วยกัน
<laughs> ได้กินข้าว
ใช่ได้กินข้าวด้วยกันตลอด
แล้วก็ผมจำได้นะเมนูเด็ดที่ผมยังคิดถึงเสมอน้ำพริก มะขามอะพี่นะ
ใช่ ก็ตอน
พี่น้ำทำให้กินบ่อยมาก
ไม่ตอนน่ะ
พี่น้ำจำได้ใช่ไหมจำได้นะ
จำได้คือมะขามอะมันจะอยู่หน้าหอเราเลยไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วช่วงนั้นเราเป็นเด็กนักเรียนเราไม่มีตังค์ <laughs> เราก็ต้องประหยัดเท่าที่เราทำได้
ครับ ครับ ครับ
ก็คือพากินน้องมั่วๆทุกคนแต่มันก็อร่อยนะ
ครับโอ้แต่ อร่อยอร่อยครับอร่อยแล้วก็นั่นแหละมันก็เลยเกิดความเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็เราไม่เคยทิ้งกันเนาะ
อือหือ
ครับ
มีความสุขทุกคน
ก็มี ครับ
ยอมรับว่าตอนนั้นมีความสุขมาก
ครับ พอ มีอะไรเพิ่มเติมไหมในช่วงที่เราอยู่หอ
อืมไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ค่อยได้แล้วพี่รู้สึกมันนานมากแล้ว
<laughs> แต่ผมอ่ะก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราได้ไปเรียน
อือหือ
อยู่ในช่วงมัธยมนะครับแล้วก็ไปรู้จักกับพี่ๆก็เลยเหมือนกับเรามี กิจวัตรประจำวันร่วมกันเนาะพี่น้ำเนาะแล้วก็มี
อือหือ
สิ่งที่เราต้อง ช่วยเหลือกันแล้วก็ พูดง่ายๆว่ามันเกิดความเป็นพี่เป็นน้องเกิดขึ้นแล้ววันนี้ก็ได้กลับมาเจอกันเลยมานั่งคุยกันความหลังกันเนาะพี่น้ำ
อือหือ ใช่
แล้วก็แยกย้ายกันไปเนาะเพราะว่าพอจบจากนั้น
เราจบเราก็แยกย้ายกันไป ไปคนละที่คนละทาง
ข้องมัน
จน จนวันนี้เราก็ได้มาเจอกัน
ได้มาเจอกันได้จริงๆเราคุยกันทางโซเชียลอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสที่มานั่ง
อือฮึ
เขาเรียกว่าผจญภัยด้วยกัน
ใช่
นะครับจริงๆผมก็เป็นแฟนคลับแล้วก็ติดตาม พี่น้ำนะครับพี่น้ำบ้านๆนะครับมาโดยตลอดก็ แอบชมในใจว่าเอ้ยพี่ผมมันเจ๋งว่ะเป็นสาวแกร่งนะเนี่ย <laughs> ซึ่งจริงๆสาวบอบบางแบบนี้ไม่น่าจะเหมาะน่าจะเดินห้างอะไรอย่างงี้มากกว่า <laughs> อ๋อ
<laughs> ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ชอบนะเดินห้าง เป็น
คือด้วยภาพลักษณ์ไง <laughs> น่าจะเป็นคนที่แบบเออ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่จริงๆก็น่าจะ ไปในแนวนั้น
ไม่งั้นคนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะบัดถึงตัวเราจะเล็กกันนะ
อืม ครับ
แต่ว่ามันถึงจุดจุดหนึ่งที่เราต้องทำคือเราก็ต้องทำนะ
อือฮึอือฮึ
อือฮึ เนาะ ก็ เนี่ยนะสตอรี่ของเรา
ครับ
ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนต่อไปเราก็จะกินข้าวต่อเนาะ
แต่สิ่งที่ผมอันเนี้ยในความรู้สึกผมอะประทับใจตรงที่ว่า จริงๆนะผมอยากจะบอกนะว่าคนเราเนี่ยบางที ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องเข้าในระบบหรือ mindset ผู้ใหญ่ที่เขา มองว่า อาชีพหรือว่าการงานเนี่ยมันจะต้องแบบ มีโปรไฟล์ที่ดีหรืออาจจะแบบถูกการยอมรับในสังคมผมก็คิดว่าทุกอาชีพเนี่ยถ้าเราทำด้วยความรัก
ใช่
เราใส่ใจมันผมว่ามันเป็นอาชีพเราได้นะแล้วผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยการเป็นยูทูบเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะอาชีพไหนก็แล้วแต่มีศักดิ์ศรีทุกอย่างทุกคนใช่มีศักดิ์ศรีเท่ากัน
มีศักดิ์ศรีอันเนี้ย คือสิ่งที่แบบผมยอมรับซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ย จะให้ผมทำแล้วแบบ ทำเป็นเรื่องเป็นราวทำเป็นอาชีพเนี่ย ผมก็คิดว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะใช่ไหมพี่น้ำ
อือฮึใช่ใช่
ต้องคนที่คือวันแรกที่พี่น้ำทำช่วยเล่าตรงนี้หน่อยมันไม่ได้มองเรื่องเงินรายได้ไม่มีด้วยซ้ำผมเชื่อว่าอย่างนั้น
อืม
แต่เราชอบธรรมชาติเรารักธรรมชาติ
ใช่
ใช่
ถ้าเราไม่ชอบมันจริงๆเราก็คงทำไม่ได้หรอกว่าเรา
โปรเจกต์แต่ละอย่างนะครับ
คนเรามันไม่ ถ้าคนมันไม่ชอบจริงๆเฮ้ยเหนื่อยอ่ะไม่อยากไปมันลำบาก
เนี่ยอันเนี้ยใช่เนี่ยใช่ครับ
คือมันทุกอย่างอ่ะในป่ามันไม่มีความสะดวกสบายอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ครับ
บางทีน้ำเราก็ไม่ได้อาบนะอันนี้บอกตรงๆ
ครับ ครับ
ใช่ อืม
ครับเนี่ยก็เลยเป็น เรื่องราวที่ดีสำหรับผมที่ผมได้ย้อนรอยวันเก่าๆนะพี่น้ำนะที่เรายังตอนนั้นเรายังเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
<chuckles>
หน่อมแนม <laughs> ยังอ่อนไหวมากเลยนะ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ แบบว่า
แต่
ถึงพวกพี่จะเรียนอะไรนะมปลายแล้วยังทำตัวเหมือนเด็กอยู่เลยนะที่แบบยังเล่นอะไรเหมือนเด็กๆอยู่อ่ะ
ครับ <laughs> ครับ ครับเนี่ยแหละครับคือเมื่อก่อนร้องเพลงดีดกีตาร์นะพี่น้ำช่วงเย็น
อือหือ อือหือ
เสาร์อาทิตย์ก็พี่ๆชวนไปไหนเราก็ไปแหละ
วันอาทิตย์ก็จะชวนน้องไปเข้าโบสถ์
ชวนกันเรา ไปเข้าโบสถ์หาผักบ้างนะ <laughs>
ใช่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 
ยังจำได้เลย
ก็จะเป็นอย่างนั้นเห็นป่ะชีวิตพี่ก็เป็นตั้งแต่
ใช่ใช่ใช่
สมัยเรียนแล้วก็คือเป็นอย่างนั้นอะ
ครับ ครับ
จนถึงทุกวันนี้ ก็มาใส่เนี้ย
ครับ
อือหือ
วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อยากมาบอกคุณ FC แล้วก็แฟนคลับพี่น้ำนะครับแล้วก็ ตัวผมเองนะมาบอกว่าบางสิ่งบางอย่าง กัลยาณมิตรหรือมิตรภาพเนี่ยบางที เรารักกันแล้วมันได้ใจกันแล้วเนี่ยบางทีเงินทองไม่จำเป็นนะพี่น้ำ
ใช่
นะครับผมมาวันนี้ผมไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะครับแต่พี่ๆเขาดูแลผมนู่นนี่นั่นโอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยผมได้มาสัมผัสบรรยากาศ ท่ามกลาง ขุนเขาตะนาวศรีแบบนี้ผมรู้สึกว่า สุดๆสุดๆต้องขอบคุณพี่น้ำมากๆนะฮะวันนี้
สุดๆใช่ไหม
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
กินข้าวต่อ <chuckles>
อร่อยครับอร่อยแล้วก็
อร่อยใช่ไหม
ได้ฟิลมากเลยนะพี่น้ำ
อือฮึเสียดายวันนี้โอ้โหแต่ว่าวันนั้นน่ะลมพัดแรงจริงแต่ว่าวันนี้ทำไมลมนิ่งก็ไม่รู้
แต่ยุงไม่มีเนาะพี่น้ำเนี่ยผม
ไม่มีแล้ว เวลาพี่บอกแล้วเวลาตกเย็นลงมาเนี่ยมันจะไม่มียุงละ
ตอนนี้
ใช่
ตอนนี้ก็จะ1 ทุ่มแล้ว
ใช่ไหม
นะครับ ยุงไม่มีครับยุงไม่มี
อือฮึ ทุกคนหิวข้าวมากินพร้อมกันได้นะ มากินข้าวพร้อมกัน
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะช่องพี่น้ำบ้านๆนะครับ
ค่ะ
นี่พี่น้ำทำได้กี่ปีแล้วครับ
ไม่ถึงปี
ไม่ถึงปี
พี่เพิ่งทำได้กี่เดือนเอง พี่ทำตั้งแต่ ของปีที่แล้วเดือน5เดือน6แบบไม่รู้
อือฮึอือฮึ
ก็ใกล้จะปีแล้วล่ะ
อืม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 
ใกล้ละ
แล้วโปรเจกต์ แต่ละตัวที่ปล่อยออกไปนี้พอใจไหมฮะในส่วนของพี่น้ำ
ก็พอใจนะพี่ว่าพี่ก็พอใจนะ
ใช่ครับ พอใจไหม
เพราะว่า เราก็มีผู้ติดตามเราแค่นี้เนาะ
อือฮึอือฮึ
เราได้แค่นี้เราก็โอเคละพี่ว่าพี่โอเคละ
ครับ เก่งมาก
จริงเปล่า
โอ้โห
<laughs>
ให้น้องไปทำน้องก็ทำไม่ได้
เหรอ
น้องก็ทำไม่ได้ใช่ แต่ไม่แน่อนาคตอาจจะมาแบบปรึกษาพี่น้ำ <laughs> เรื่อง อุปกรณ์ในการใช้งานอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าผมจะคงจะทำเรื่องราวดนตรีมากกว่า
อ๋อ
ครับชอบดนตรีอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ทุกคนก็เข้าไปติดตาม อะไรนะช่องของน้องบัตรได้เนาะ
ได้เลยครับบัตรฟอนเจโต้ครับ
ค่ะ น้องบัตรนี่เขาจะสายดนตรีนะทุกคนนะร้องเพลงนะคะ
<laughs>
เข้าไปดูได้นะคะทุกคน และทุกคนอีกอย่างน้องสดนะคะ เฮ้ยยังไม่มีแฟนเอาโปรโมทเลย ยังไม่มีแฟนนะ ทำไมถึงโสดก็ถามน้องเขาเองแล้วกันนะ
ไม่เอาด้วยครับเดี๋ยวยาว <laughs> เดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อยนะเช็ดน้ำตาไปด้วย
<laughs> ใช่เหรอ แกงส้มอร่อย
โอ้วันนี้ต้องบอกว่า
ใช่อร่อย
โอ้โหติดใจมาก
ทำเองนะ
ห่อแกงส้มมาปลาสดนะฮะน้ำจืด
ปลานี่คือพี่หนุ่มไปยิงมาได้เลย
นะ อืม
อร่อยอร่อย
มีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับผมนะ ราชบุรีเรานะฮะอำเภอ สวนผึ้ง
นี่มีไก่ด้วย
ตะนาวศรีใช่ไหมอำเภออะไร
ใช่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 ตะนาวศรี
อำเภอ ตอนนี้ที่นั่งอยู่ก็คือห้างนะครับ
ห้าง
บนห้างนะครับ
บ้านต้นไม้
บนห้าง เริ่มมืดบรรยากาศ
หมดแล้ว อิ่มเปล่า จะอิ่มไหมกล่องอ่ะ
โอ้ยสบายมากพี่น้ำโอเคแล้ว
พี่อิ่มแล้วเนี่ย ทุกคนตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วเนาะนี่มืดสนิทแล้วส่วนน้องบัตรของเราก็ยังคงกินอยู่นะ
ชิวๆชิวๆ
อร่อยใช่ไหม อร่อย
<laughs> ครับ
ส่วนน้ำนี่กินเสร็จนานแล้วนะทุกคน กินนิดเดียวก็อิ่มละโอ้มืดเลย เป็นไงบรรยากาศกลางคืนกลัวไหม
ก็สงบนะครับเงียบ
ใช่มันจะเงียบเหมือนเรา
ครับตอนนี้เงียบมาก
ได้ฟังใจเราเองด้วยเนาะ <laughs> มันก็
<laughs> ครับ
เนาะผ่อนคลาย
ครับผ่อนคลายผ่อนคลายครับ
ใช่ เนี่ย เราอยู่ในป่าก็จะประมาณนี้แหละปะ
ครับ
ถึงชอบอยู่ในป่าไงมัน
อืม
เงียบสงบไม่มีความวุ่นวายอ่ะ
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ เนาะ
คือถ้าตอนนี้ถ้าผมอยู่ในที่ทำงานหรือยังอยู่เนี่ยตอนนี้คือเสียงรถ <laughs> เสียงผู้คนจอแจไปหมดนะฮะ
ใช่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 
แต่ที่นี้คือเงียบสงบก็จะได้ยินเสียงนก
เหมือนเราได้ปล่อยทุกอย่างอะทุกสิ่งทุกอย่างใช่
ได้ใช่ใช่ครับ ครับฟังเสียงหัวใจตัวเองนะ
ใช่ใช่ใช่ วัดเสียงหัวใจเราเต้นดังตุบตับตุบตับนะทุกคน พูดเล่นนะคะมาตอนนี้น้องบาทของเราก็กินยังไม่เสร็จเนาะ
ชิวๆนะกินเหมือนกับแบบเขาเรียกว่าอะไร ยกบุฟเฟ่ในเมืองเข้ามาอยู่ในป่า <laughs> อะไรประมาณนี้
โอเคน้องชอบน้ำก็ดีใจเนาะน้องชอบก็
ชอบมากครับ
ดีใจดีใจดีใจที่ แต่ เริ่มมืดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ร้อนนะบาท
ไม่ร้อนไม่ร้อนครับไม่ร้อน
อากาศเย็นสบายดีนะ
ครับโปร่งอะฮะอากาศโปร่งแต่ว่าคือก็จะมีเขาเรียกว่าต้นไม้สูงที่จะอยู่คุมนั่งร้านของเรานะครับ
ใช่ อือฮะ แต่เราก็คงไม่กางไฟชีทแล้วเนาะฝนไม่น่าจะตก
ไม่ต้องแล้วพี่น้ำครับ
ไม่กางเนาะ แบบว่าให้อากาศถ่ายเทมาเต็มที่ไปเลยดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ทุกคนเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีหนึ่งตอนใกล้นอนแล้วดีกว่าเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ให้น้องบาทเขารับประทานไปก่อนนะ
ชิวๆแล้วก็พูดคุยไปด้วย <laughs>
<laughs> นั่งชิวๆไปใช่ โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งใกล้นอนนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วเนาะ เราสองคนก็เริ่มง่วงแล้วนะคะเรานั่งคุยเล่นกันสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ นี่น้องบัตรของเรากินอิ่มนอนหลับนะ
กินอิ่มนอนอุ่น
<laughs> ใช่อีกหน่อยก็จะเป็นหมูแล้วนะเธออีกหน่อยเธอก็จะเป็นหมูละ
<laughs> เออครับ
ไม่เป็นไรอ้วนไป ก็เดี๋ยวน้ำกับน้องบัตรก็จะขอลา นอนก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยว น้ำจะนอนฟังเสียงธรรมชาติเนาะ
ไหน
ตอนนี้มีเสียงอะไรร้องบ้างบัตร ฮะ จักจั่น แล้วก็เสียงนก ตบยุง เห็นแบบที่ดังก๊อกก๊อก
อืม
ตบยุงตบยุง
แต่เสียงไกลมาก
<laughs> ใช่เสียงไกลมากแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เดินอยู่
ครับ
ข้างล่างอ่ะ
น่าจะเป็นหนูหรือเปล่าพี่นะอืม
น่าจะเป็นหนูเดินจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กตลอดเวลาเลยนะทุกคน
ครับ อืม
โอเคทุกคน เดี๋ยวน้ำกับน้องบาทขอ ลาตัวนอนก่อนนะคะฝันดีนะคะทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะบ๊ายบาย
บายครับผม
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าที่สดใสเนาะ อากาศดีมากเลยเมื่อคืนก็หลับสบายนะคะ เป็นไงเมื่อคืน
ครับ เย็นอากาศดีมากเลยครับ
อือฮะ
<laughs> กังวลจะตก <laughs> กลัวตก
กลัวตกใช่ไหม
<laughs> กลัวตกนั่งร้าน
ยังไม่ชินเลยยังไม่ชินเลย
ไม่ใช่ ผวากับสถานที่อยู่ครับ
ที่นี่หลับแบบ ไม่ได้ผวาไม่ได้อะไรนะเฉยๆโอเคต่อไปเราสองคนก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะเดี๋ยวเราสองคนจะเก็บข้าวเก็บของนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราสองคนก็เก็บข้าวของเสร็จแล้วนะคะเราสองคนก็พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย